มากเลย
แกล้งดีกว่าเฮ้ย
ไป ไป
แข่งวิ่งกันเปล่าแข่งวิ่งกันเปล่าลูก้า
อ่ะพี่โฟร์ทเป่าให้น้องหน่อย
ขอบคุณครับอ๋อนี่คืองานจำได้เลยที่เจอลูก้าครั้งแรกใช่ไหม อันนี้คือเค้กอะไร
เค้กอุงตุง
<laughs> เค้กเค้กหมูเด้งเหรอโบลูก้าเค้กหมูเด้ง
เรื่องว่า
อ๋อเค้กอุงตุงนะรู้จักว่าเค้กอุงตุง <laughs> ชอบชอบพี่โบ๊ทต้องเป่ายังไงอะลูก้าพี่โบ๊ทต้องเป่าไง เป็นคนหรือเป็นม้าครับลูก้า เป็นอึไม่ได้นะลูก้าไหนไหนพี่โบ๊ทเป่าก่อน อะไร
ลูกบอล
เป็นลูกบอลเป็นลูกบอลชอบเตะบอลใช่ไหมเนี่ย อ่าพี่โบ๊ทเป่าเลยนะเป่าเลยป่ะ สามสองหนึ่ง ทำไมมันไม่ดับอ่ะลูก้า มันไม่ดับอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวอาจจะเป่าใหม่เดี๋ยวจะเป่าให้ดับ เอ้ามันไฟมันยังติดอยู่เลยลูก้าทำไงดีอ่ะ อ๋อต้องอ๋อต้องเป่าตรงนี้เหรอ มันไม่ดับอ่ะ ฮะ อ๋อเป่าตรงนี้เหรอ ดับยัง นี่ยังติดอยู่เลยไฟยังติดอยู่เลยอ่ะ เออใช่ เป่าไงตกลง ไหนอ้าวดับแล้ว เย้
ปรบมือค่ะ
อันนี้พี่โฟร์อันนี้ลูกา
อ่า ที่เจอกันครั้งแรกไหนไหนอันไหนลูก้าไหนลูก้า
อันนี้
อันไหนพี่โฟร์
อันนี้
ไหนพี่โฟร์
นี่ไง
ไม่เห็นเหมือนเลย
นี่ตาวับอยู่
ตาอะไรนะ
ตา
พี่โฟร์น่ารักไหม
พี่โฟร์ยังลบ
พี่โฟร์ยังลบ <laughs> คือผมผมคุยก็คุยรู้เรื่องอยู่เหมือนกันนะ ผมคิดว่าผมเข้าใจน้องนะ แต่ว่าตอนเด็กๆอะผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแหละ ลูก้าคิดว่าพี่โฟร์หล่อไหม
ตุง
อ๋อรู้แล้วองตุงแปลว่าหล่อ เออใช่ไหม อง
ลูก้าเล่นพี่โฟร์ทแล้วนะคะตอนนี้
ไม่ องตุงแปลว่าอ้วนเหรอ เอาพี่โฟร์พี่โฟร์อ้วนแล้วน่ารักไหม
ตุงตุง
องตุง ไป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 แม่ตามไปเนี่ย
มาพี่โฟร์เดี๋ยวพี่ช่วยถือเค้ก
โอ้ย โดน อะไรนะพูดให้ชื่นใจสักทีหนึ่ง
Happy birthday ครับพี่โฟร์
ขอบคุณขอกอดทีได้ไหม
น่ารักมากเก็บภาพความประทับใจได้
โอ้ย โอ้ยแรงเยอะมาก จะดีนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณน้องลูก้าค่ะเดี๋ยวดับไฟให้นิดนึงได้ไหมคะ
เฮ้ยระวังระวังเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งนี่เออโอ้ย
เดี๋ยวไปส่งน้องก่อนไปส่งน้องก่อน อ่ะเรียนเชิญพี่โฟร์ทกลางเวที